วิ่งมาด้วยความเร็วชนผมนี่คือแบบเสียงเบรกเสียงอะไรไม่มีเลยคือผมรู้ตัวอีกทีคือตึ้ม ผมก็ขับอยู่ถนนปกติครับมันก็มีรถกระบะมาจากไหนไม่รู้คันใหญ่ๆเขาก็ขับมาด้วยความเร็วแบบลงสะพานมาแล้วก็รู้สึกว่าจะผ่าไฟแดงด้วยครับมาชนกับผม ผมก็ขับตรงๆอะครับคนก็มามุงดูกันใหญ่ว่า คือคนอะพูดตอนเลยนะครับณจุดนั้นก็คือว่าเสียชีวิตแน่นอนเสียชีวิตแน่นอน ผมขับบิ๊กไบค์เนี่ยผมจะใส่หมวกเต็มใบอะครับคือผมมั่นใจเลยว่าถ้าไม่ได้หมวกเนี่ยไม่รอดแน่ๆเลยครับเพราะว่าช่วงที่ไถครับหมวกเนี่ยคือด้วยองศาของหมวกตรงคออ่ะมันตรงนี้มันจะรับไม่ให้คอเราหักวัสดุอะครับมันกันแรงกระแทกได้ดีมาก ในฐานะที่ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขับรถเยอะอยู่อ่ะผมมั่นใจว่าถ้าทำตามกฎจราจรผมว่ายังไงก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ